Deep within, here we go.
คลื่นบ่มีค่ะคลื่นบ่มีว่างั้นนั่น เอาไหมเนาะค่ะเอาไหม โอ้ ว่างั้นคลื่นบ่มีเด้อค่ะว่างั้นนั่น อันนี้ข้างในใบตองเนาะค่ะเอาวางไว้ถึงใบตอง ว่างั้นนั่นคลื่นบ่มีเสียง กกไม้ดัง เอ้ยเสียงกกไม้ว่าซั่นเสียงใบไม้ดังเด้อค่ะ โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีใหม่อีกเทื่อนึงนะคะสวัสดีใหม่อีกเทื่อนึงนั่นๆๆๆวางไว้ก็สิเลื้อยลงโทรศัพท์ก็ดี มีหม้องว่างเนาะค่ะหาหม้องมีคลื่น กะหม้องอื่นก็บ่ค่อยดีเนาะค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยเนาะค่ะสวัสดีค่ะ มันค้างบ่คะซัดบ่คะ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยทุกคนเด้อค่ะว่างั้นนั้น อยู่ในป่าเนาะค่ะก็เลยย่างกลับมาเถียงเนาะค่ะเนาะ มันค้างอยู่บ่นี่ค่ะ โอ้เข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ อยู่ในป่าเนาะค่ะว่างั้นนั้นออกมาละก็ออกมาละออกมาละ เดี๋ยวตอนนี้ ยังตอนนี้มันถึงเวลาเนาะค่ะเหลืออีก2 นาทีเนาะค่ะแต่ว่าเช็คระบบเรื่อยๆเนาะค่ะเช็คระบบเรื่อยๆบ่ค้างว่าซั่นเอ้าบ่ค้างแต่ว่าแบบ เฮิงไปมันก็ค้างนี่ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ ซัดครับ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะรูปรอบสามรอบสามค่ะเฮาสิเช็คเฮาเช็คระบบไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะตอนนี้เหลืออีก2 นาทีเนาะค่ะจังสิฮอดเวลาแต่ว่า ค้างดูแฮงแม่นค่ะค้างดูแฮงมันอันนั้น คือว่าล่ะค่ะแถวหน้าหนูบ่มีคลื่น หนูใส่ทูมูฟอยู่แถวนี้มีแต่ดีแท็ก สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะแม่จอยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะสวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ แม่นค่ะคลื่นบ่ค่อยมีค่ะเพราะว่า อยู่ป่าเนาะค่ะเนาะบ่ได้อยู่บ้านเนาะค่ะมาเด้อว่าซั่น มาเด้อมาใส่สวัสดีค่ะลูกสวัสดีจ้าลูกสาวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เหลืออีก1 นาทีเนาะค่ะเหลืออีก1 นาที แต่ว่าเช็คระบบไปเรื่อยๆ พอเนาะค่ะมาก็พอ พอแล้วมาเขียนงัวเนาะค่ะ พ่อสิมาก่อนบ่ บ่เมื่อก่อนโลดนั่งยางเมื่อเอา ยางเมื่อก่อนโลด พ่อหนูค่ะพ่อหนู อีกแล้วบ่ได้หาหยังดอกมื้อนี้ค้างคักแม่นค่ะ โอ้ยค้างดูหลาย เที่ยงพอดีค่ะ เที่ยงพอดี สวัสดีค่ะ ขาดหายอีกแล้วว่าซั่น เอ้า ค้างๆ คือว่าจั่งซั้น ค้างบ่ค่ะ ค้างบ่ เห็ดมันออกแล้วติอีหล่า ออกแล้วค่ะ จนได้แกงแล้วค่ะ ไปโอ่ง โอ่งอยู่อีกฝั่งหลังหนึ่งค่ะ <laughs> ฝั่งหลังหนึ่ง อันนี้อยู่ทงตะวันออกค่ะ นี่ทงตะวันออก อันนั้นอยู่ทงตะวันตกค่ะ หาหน่อไม้มาแกง โอ้ย หนูหาหนูก็ได้แกงแล้วค่ะ สบายดีน้องปิยฉัตร สบายดีค่ะ <laughs> ไปหาอะไรคะ มาหาเห็ดหาหน่อไม้ค่ะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยว่าสิมาไลฟ์สดอันเพลงที่แบบว่าตกค้างเนาะค่ะ ลืมเนาะค่ะ ลืม ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ ต้องขอโทษขออภัย แต่ว่ามื้อนี้สิมาร้องเพลงให้คืนเนาะค่ะ ยุงกัดบ่ บ่ บ่ค่ะ บ่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ กล้าบอกอ้าย อยากเป็นอะไร เที่ยวบอกให้อ้ายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอ เป็นพยาบาล อยากเป็นครู อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอ้าย อันบางคนก็ว่าบ่ชัดเนาะค่ะ บางคนก็ว่าชัด จักหนูสิฟังไผล่ะเนาะบัด แต่ว่าเดี๋ยวสิสับหน่อไม้เมือให้เอื้อยอยู่เนาะค่ะ เพิ่นบอกมาว่าสับหน่อไม้มานำ เพิ่นว่านะค่ะ ก็เลยสิได้เอาเมือให้เพิ่นนำ น้องปลาไปไส อยู่อีกท่งหนึ่งค่ะ ตอนนี้อยู่ท่งตะวันออกเนาะค่ะ ต่อไปเนาะค่ะ อิหยังเกาะ น้องมีผัวแล้วเนาะค่ะ มันชัดอยู่บ่คะ มันชัดอยู่บ่ อยากเป็นแฟนอ้ายพะนะว่าซั่น ห่วย ห่วย เอ้า เน็ตหนู อ้ายได้ยินบ่ว่าซั่น มาหาเห็ดหาหน่อไม้เนาะ ก็เลยแบบสัดๆ อัน คือบ่ถอดหมวกอีหล่า บ่ฮ้อนติ บ่ฮ้อนค่ะ บ่ฮ้อน หมวกพี่ๆ FC เด้ค่ะ ส่งมาให้หนู โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ หมวกก็งามโพโล ตอนแรกก็บ่กล้าใส่ดอกค่ะ หมวกมันงาม <laughs> คนใส่บ่งาม กลับมาใหม่ค่ะเฮาสิไลฟ์ ต่อไปนี้ อ๋อมันขึ้นเสียเนาะค่ะเฮาก็ต้องไลฟ์แบบ เพลงหนึ่งต่อคลิปเอ้ยเพลงหนึ่งต่อไลฟ์เพลงหนึ่งต่อไลฟ์เนาะค่ะเนาะคิดว่าได้ค่ะเพราะว่า มัน สัญญาณเนาะค่ะมันเป็นนำสัญญาณมันเป็นนำสัญญาณ ต่อเลยค่ะต่อเลย เพราะว่ามึงหันนั้นเฮาสวัสดีปีแล้วเนาะค่ะสวัสดีอีกเทื่อนึงก็ได้ค่ะสวัสดีค่ะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะคืนค่ะ ถ้าแม่นถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะแต่บ่ซื้อดอกค่ะแต่บ่ซื้อดอกค่ะถึงรางวัลที่หนึ่งสิ ตั้งหลักทู่ไว้แถวๆนี้ <laughs> ต่อเลยค่ะต่อเลยบ่หันน่ะ บ่หันขึ้นเสียเนาะค่ะ สวัสดีอีกรอบจ้ะ แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสงสุขใสนุ่มอ่อน เอา ทุกคน กำลังร้อง คลื่น คลื่นหนู <laughs> ว่างั้นมันนั่น อยู่ดีๆมันก็โหลดใหม่แม่ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ ทนฟังเสียงขน่อยร้องเพลง <laughs> อาจสิบ่ม่วนเด้อค่ะอาจสิบ่ม่วน หาคืนค่ะหาคืน เอาเพลงนี้ให้จบค่ะเพลงนี้จบหนูก็คือแบบ จบไหลค่ะเพลงนี้จบเนาะค่ะเนาะ วางเลยค่ะหนูสิวาง เอาเพลงนี้ให้จบก่อนเด้อค่ะทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญเด้อค่ะ อย่าเพิ่งรำคาญหนูเด้อค่ะทุกคนเอาเพลงนี้จบค่ะเพลงนี้จบ สัญญาค่ะเพลงนี้จบ ก็พอมาเบิดสุแนวแล้วบ่แม่นบ่ ทั้งเจ้าชู้ทั้งหลายใจเหตุมึงให้เสียใจ น้ำตาคลอ อ้อ ขอบคุณทุกๆคนนะคะมื้อนี้เฮา ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนเฮาผ่านอันหมองบ่มีคลื่นมานำกันเนาะค่ะมื้อนี้ขอบคุณทุกๆคนเด้อค่ะ บ่แม่นว่าเอ้า เป็นหยัง น้องลาแบบร้องแบบบ่มีคลื่นอิหยังก็ต้องไล่ไล่ตลอดไล่ตลอด คือบ่ไล่มือใหม่แบบนี้คือบ่ไปไล่หมองโอ่งแบบนี้บ่แม่นหยังค่ะอันหมองโอ่งหั่นอยู่อีกทงนึงเนาะค่ะมันไกลกันเนาะค่ะทงนึงมันไกลกันนี่มาหาเฮ็ดหาแนวกินเนาะค่ะเนาะก็เลยว่าแบบ ลืมไล่ลืมร้องเพลงที่แม่ๆเพิ่นขอมา หลังไมค์เนาะค่ะเนาะขอมาก็เลยแบบว่า ต้องร้องให้เพิ่นเด้แบบนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นขอมาเรียบร้อยแล้วต้องร้องให้เพิ่นเด้สิอัน ค่าไว้เดี๋ยว เทื่อไหลเทื่อหน้าเพิ่นก็บ่อยากเบิ่งแล้วคิดว่าเนาะค่ะเนาะคิดว่า เฮ็ดดังมาติเอ้า